มาเด้อพี่น้องเด้อ อืม อืมย่างเพิ่นพี่น้อง ปีหนึ่งกินเทื่อหนึ่งแน่นี่พี่น้องเอ้ย อืม รสชาติสิออกหวานๆเปรี้ยวๆหน่อยหนึ่งพี่น้อง กุนย่างเพิ่น อืม มันมียางเนาะพี่น้องเขาก็เลยเอิ้นหมากยาง นี่ อืม คักพี่น้อง สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็มาพ้อกับบ่าวแหลมคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องมื้อนี้บ่าวแหลมได้ หมากยางป่าพี่น้องเอ้ย แม่เพิ่น ซื้อมาฝากเนาะพี่น้องเนาะเห็นเขาขายนำข้างทางแล้วเพิ่นเมือปากเซเนาะพี่น้อง เป็นหมากไม้ตามฤดูกาลเด้อพี่น้องเด้อนี่ อู้พี่พี่น้อง หมากยางป่าพี่น้อง นี่ แซ่บๆมาเด้อพี่น้องเด้อ อืม อืมย่างเพิ่นพี่น้อง มามาพี่น้องเอ้ย วางนี่แหละ แซ่บๆนำกันพี่น้อง บ่าวแหลมก็ได้เป็น แจ่วพริกเกลือเนาะพี่น้องเนาะเป็นพริกขั่วฮะ ปรุงอยู่ดูมซะพี่น้องเอ้ยมันติดโต๊ะเนาะนี่ลองจ้ำแจ่วพี่น้อง กินเพียวๆไปแล้วเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ย อู้ปีหนึ่งกินเทื่อหนึ่งแน่นี่พี่น้องเอ้ย อืม รสชาติสิออกหวานๆเปรี้ยวๆหน่อยหนึ่งพี่น้อง อมเปรี้ยวหน่อยหนึ่ง แซ่บพี่น้อง เป็นของหากินยากคือกันเลยพี่น้องเอ้ย อืม นี่พี่น้อง บ่าวแหลมก็บ่ได้เข้าป่าเนาะ เพราะว่าเขตป่าแถวบ้านมันก็เขาก็ทางเฮ็ดป่าเฮ็ดเออทางป่าเฮ็ดไร่เบิดนั่นแหละ นี่ คันบ่ขึ้นพู้นเกือบตีนภูพู้นพี่น้อง อืม โอ้ยพี่น้อง มากน้อยๆจั่งซี้นี่โอ้ คักพี่น้อง กุนย่างเพิ่น อืม มันมียางเนาะพี่น้องเขาก็เลยเอิ้นหมากยาง นี่ อืม คักพี่น้อง ลองหมากเขียวนำ นี่ โอ้หมากเขียวนี่กินกับ มันคักเนาะ อืมปอกยากหน่อยหนึ่งหมากเขียวพี่น้อง ยางก็ได้เห็นบ่ หมากซะมีแหละพี่น้องกินกับอ่าพริกเกลือคัก กินแบบว่าส่ำเรากินส้มกินหยังหั้นนะพี่น้อง มันจะออกรสชาติส้มๆหน่อยหนึ่ง อืม ยางเพิ่นเนี่ย อืม สุดยอดพี่น้อง ส่วนหมากสุกนี่สิออกหวานๆพี่น้อง หวานอมเปรี้ยวหน่อยหนึ่ง อันหมากเขียวมันสิเปรี้ยวนำหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้อง โอ้ยแซ่บพี่น้อง ขึ้นกับผู้มักคือกันเด้อพี่น้องเด้อ คุยแจ่วฮะ พริกเกลือ อืม ของแซ่บหายากอีกแล้วพี่น้อง หมากเขียวนี่ หมากใหญ่เบิ่งพี่น้อง โอ้ย นี่พี่น้อง มันสิเป็นในจั่งซี้ แล้วก็สิมีอีกชนิดหนึ่งที่ว่าใหญ่ดีพี่น้องเอิ้นหมาก บ้านบ่าวแหลมเอิ้นหมากยางช้างเนาะพี่น้องยางช้างยางป่านะพี่น้องหน่วยใหญ่กว่ากำปั้นก็มีพี่น้อง อันนี้ เอิ้นหมากยางป่าซื่อๆเนาะพี่น้อง นี่พี่น้องเอ้ยโอ้ อืม อืม กลืนในกลืนในไปเลยพี่น้องเอ้ย เป็นเมนูแก้ง่วงได้คือกันพี่น้อง ปีหนึ่งได้กินเทื่อหนึ่งนะพี่น้อง คุยแจ่ว อู้ย อืม สุดยอดพี่น้อง อืม อืม แซ่บพี่น้องเอ้ย แต่ว่าย่างเพิ่นก็อยากติดปากหน่อยหนึ่งนะพี่น้องเนาะ แต่มันแซ่บ นี่พี่น้องกินแบบเพียวๆก่อน อืม อืม หวานอมเปรี้ยว ขับรถไปนำทางขึ้นเมือง เข้าตัวเมืองปากเซนี่ เห็นรถเขาขายพี่น้องทางเส้นทางเลขที่สิบสามใต้เนาะ อื้อหือ สุดยอดพี่น้องเอ้ย เป็นหมากไม้โบราณหมากไม้โบราณล่ะพี่น้อง คิดเห็นคราวสมัยบ่าวแหลมเรียนมัธยมเนาะ ช่วงระยะเดือนเมษานี่แหละพี่น้องมันก็เริ่มสุกเนาะ ถ้าเป็นช่วงต้นอ่า ท้ายมีนามันก็ส่ำพอดีกินส้มเนาะ เราก็เอามาผ่าผ่าแกะในมันพอดีเหิมหั้นนะพี่น้อง แต่ว่าช่วงนั้นมันยางหลาย แต่ถ้าสุกแล้วยางมันสิบ่ค่อยหลายปานใดเนาะ นี่พี่น้อง อื้อ แซ่บพี่น้อง นี่พี่น้อง หวาน หน่วยนี้หวานพี่น้อง ตัดความเปรี้ยวออกเลย จิ้มเกลือหน่อยหนึ่ง หวานแรง แซ่บพี่น้อง อืม อ่ะพี่น้องเอาหน่วยสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อ กินหลายก็ย้านแบบว่า ท้องเสียแหน่นะพี่น้องช่วงนี้ท้องก็บ่ค่อยดีปานใดเนาะ อ่ะพี่น้อง อืม แซ่บพี่น้องเอ้ย อ่ะพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ สิมีเพียงส่ำนี้ละพี่น้องบ่าวแหลมก็ได้ เป็นหมากยางป่าเนาะพี่น้องเนาะ ซ้ำอีกก่อน <laughs> ยังติดใจอยู่พี่น้อง เฮ้ย จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องติดตามบ่าวแหลมแหน่เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าได้เป็นกำลังใจให้กันนะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อกดติดตามแหน่พี่น้อง แต่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะพี่น้องเพราะว่าสิบ่ได้พลาดคลิปคลิปเอ่อคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้บ่าวแหลมก็ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้อง